Energy หลังมงลงก็ประมาณนี้นะคะคำว่าเริ่มเลอค่ะ ก็พูดออกมาบิวตัวเองก่อนที่จะเดินแบบ ก็เป็นคำศัพท์กลุ่มเพศหลากหลายในไทยที่ได้เรียนรู้จากพี่ๆสื่อที่นี่นะคะ นี่คือสาวสาวทรานส์จากเวที Miss International Queen 2023 ค่ะ สาวผมบลอนด์นะคะ เธอคือเจ้าของมงใหญ่ค่ะ Solange Dekker จากประเทศเนเธอร์แลนด์ เธอสร้างประวัติศาสตร์มาก่อนจากการเป็น transgender คนแรกที่เข้า top 10 Miss Universe เนเธอร์แลนด์นะคะ ปัจจัยหนึ่งมาจากเรื่องกฎหมายที่เอื้อให้เปลี่ยนคำนำหน้าชื่อค่ะเป็นผู้หญิงได้ ซึ่งก็ต่างจาก ประเทศไทยนะคะที่ยังไม่
Cosmetics and a brand ambassador titled to represent Chang Cosmetics for one year.
รองรับ แม้ เวทีนางงามจักรวาลของไทยประกาศเปิด กว้างให้สาวข้าม
Flower bouquet by Flow Design Florist.
เพศประกวดได้
One year accommodations at Woodlands Hotel and Resort Pattaya.
แต่ก็ไปมง อินเตอร์ไม่ได้อยู่ดี ถ้าในพาสปอร์ต ของตัวแทนไทยยังมีคำนำ
Lifetime access to experience Tiffany Show Pattaya.
หน้าเป็นนาย นี่เป็นข้อสังเกตของโซลานค่ะ Miss International Queen ปีนี้ที่มงลงที่พัทยาไปนะคะ เธอบอกว่าอยากช่วยผลักดันว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คนไทยจะได้สิทธิ์เปลี่ยนคำนำหน้าชื่อตามเพศสภาพ เหมือนที่เธอได้รับจากเนเธอร์แลนด์ตั้งแต่อายุ
Miss International Queen 2024.
18 ปีค่ะ
Have a wonderful night. ขอบพระคุณและสวัสดี
You can only win if you have a female passport. So, I mean, maybe there's something I'm not getting. I would love to
หนึ่งในนัดหมายที่
be in contact with
Solange Dekker อยากทำนะคะ
the chairman of Miss Universe Thailand.
เป็นการเข้าพบเจ้าของเวที Miss Universe รวมถึงการพบรัฐบาลไทยค่ะ เพื่อทำความเข้าใจประเด็นดังกล่าว และเป็นกระบอกเสียงเรื่องอื่นๆสำหรับ LGBTQ+ Community สมกับชื่อของเธอนะคะ โซลานที่หมายถึงดวงอาทิตย์ เธอจึงอยากเป็นแสงสว่างให้กับใครสักคนค่ะ โดยสาวทรานส์ที่ได้รับตำแหน่งควีนในวัย 27 ปีคนนี้ เธอภูมิใจที่ได้ทำงานกับองค์กรด้านสุขภาพแห่งชาติ เพื่อให้ความรู้เรื่องเอดส์ HIV แล้วก็ยังมีประเด็นคนไร้บ้านที่เธอเป็นกระบอกเสียงอยู่เสมอนะคะ เชื่อมโยงจากชีวิตจริงที่ครอบครัวไม่ยอมรับ ครั้งเธอเปิดเผยตัวตนค่ะว่าเป็นคนข้ามเพศ แล้วก็ต้องออกจากบ้านในวัยเพียง 18 ปี มาสู้เพื่อตัวเองค่ะ เธอมองว่าไม่ควรมีเด็กวัยไหนต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน และในที่สุดเสียงของเธอก็ดังขึ้นนะคะ หลังจากโลดแล่นบนเวทีนางงามมาหลายครั้ง และมี Miss International Queen 2023 เป็นมงใหญ่ที่สุดค่ะที่สามารถคว้ามาได้ จากนี้ก็จะอยู่ไทย 1 ปีนะคะ เพื่อทำหน้าที่ให้สมตำแหน่งสาวทรานส์อันดับหนึ่งของโลกที่ได้รับมาค่ะ
Miss International Queen 2024. Have a wonderful night. ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.